เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายเถาหยวนไต้หวันได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยในภาคเช้า พุทธศาสนิกชนได้ร่วมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไอจิ เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นพุทธศาสนิกชน ชาวไทย เกาหลีใต้ และชาวไต้หวัน ได้พร้อมใจกันตักบาตรถวายมหาทาน แด่หมู่สงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ โดยครั้งนี้มีคณะสงฆ์จาก 4 ศูนย์ของวัดพระธรรมกายในไต้หวัน เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ และในภาคบ่ายคือช่วงเวลาที่ทุกท่านเฝ้ารอคอย โดยพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้พร้อมใจกันอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ซึ่งในปีนี้วัดพระธรรมกายเถาหยวนไต้หวัน มีประธานเอกกฐินสามัคคีร่วมกันถึง 8 คณะ ได้แก่ กัลยาณมิตรลี จองฮโย กัลยาณมิตรสุกเกษม กัลยาณมิตรไมตรีจิตสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรสุวรรณาบุญสน กัลยาณมิตรบุญเย็นยานสิงห์และครอบครัว กัลยาณมิตรอารี ถาลี กัลยาณมิตรกนกวรรณวงประเสริฐ กัลยาณมิตรธัญพัฒน์เกษมทิติพันธ์ และกัลยาณมิตรอภิญญาชนสยอง พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวไต้หวัน ร่วมกันอัญเชิญพระไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี นับเป็นกฐินทานแห่งความสมัครสมานสามัคคี เพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานำมาซึ่งความปีติและภาคภูมิใจอย่างไม่มีประมาณ โดยก่อนที่จะถึงช่วงเวลาสำคัญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านยังได้รวมดวงใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงเวลาสว่าง คณะประธานบุญพิธีได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐินเป็นภาษาบาลี ภาษาจีนและภาษาไทย จากนั้นคณะประธานเอกทุกท่านก็ได้น้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายยังเบื้องหน้าคณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน และในช่วงเวลาที่สว่างไสว คณะประธานรอง ประธานกอง และพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวไต้หวัน ได้พร้อมใจกัน ถวายปัจจัยบริวารกฐิน รวมสั่งสมบุญใหญ่ รวมใจสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และด้วยความซาบซึ้งในจริยวัตรอันงดงาม ของท่านประธานสงฆ์ พระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายเถาหยวน พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีมุทิตาสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 65 ปี พรรษา 40 ซึ่งท่านได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา และได้ให้ข้อคิดในการสั่งสมบุญสร้างบารมี สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ลูกพระธรรมในต่างแดน ในการสืบสานงานพระพุทธศาสนา ปักหลักและเผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเข้มแข็งสืบไป
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ